อ่ะกล่าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำไม่ใช่นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาตอบปัญหาอะไรหนึ่งอย่างนะครับมีน้องคนหนึ่งครับเขาบอกว่า มันตั้งค่ายังไงครับเป็นแบบที่ผมตั้งนะครับก็คือที่มันเป็นแบบมีเลข wallet อ่ะ มันมีเลข wallet อ่ะควรตั้งค่าไงครับเดี๋ยวผมมากดตรงนี้นะ กดหน้าไลฟ์สดนะครับหน้าไลฟ์สดของน้องก็คือจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมปกติแล้วอ่ะจะเป็นแบบนี้เนาะทีนี้ให้น้องลงมาดูข้างขวามือนะครับข้างขวามือจะเป็นภาพซ้อนภาพซ้อนนี้ให้น้องกดมาที่การตั้งค่านะเห็นไหมการตั้งค่าตรงนี้การตั้งค่าตรงนี้นะนี่ไหมตรงนี้ตรงนี้นี่เนี่ยติดติดติดเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ กดมาที่การตั้งค่านะ เราเลือกกรอบรูปที่เราชอบได้เลยเลือกได้เลยจะกรอบรูปอันไหนเราเลือกได้เต็มที่เลยเนี่ยกรอบรูปอันไหนนะครับเราเลือกได้เต็มแต่พี่เลือกกรอบรูปอันนี้นะแล้วก็กดไปที่การตั้งค่ากรอบรูปนะกดไปเลยการตั้งค่าเห็นไหม มันจะมีให้พิมพ์เลขอยู่ครับว่าเราจะพิมพ์อะไรเนี่ยเราจะพิมพ์อะไรเราจะพิมพ์นี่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 เห็นไหมเราก็พิมพ์ได้นะครับเราก็พิมพ์ได้เนี่ยเรามาตั้งค่าตรงนี้นะครับส่วนในรูปโปรไฟล์หมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าเราจะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์เราหรือว่าเราจะเอาแค่กล้องหน้าหรือว่าเราจะเอากล้อง รูปภาพทั่วไปที่เราอยากจะใส่นะก็ แค่ตั้งค่าตรงนี้ก็เสร็จแล้วก็รูปโปรไฟล์ทั่วไปไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้หน่อยเดี๋ยวแนะนำอะไรหน่อย ตรงนี้นะเรื่องการตั้งค่า stream นะให้แนะนำเป็น 720p นะครับ700มันสูงสุดแล้วเนี่ยสำหรับพวกฟรีนะว่า 720p อ่ะเพราะว่าถ้า 1080p มันจะมีลายน้ำนะครับก็ไม่แนะนำให้เป็นลายน้ำนะเดี๋ยวมันจะรบกวนตอน stream นะก็ไม่มีอะไรเสียงก็ปกติไปไม่มีอะไรต่อไปก็ตั้งค่าชั้นสูงไม่มีอะไรตั้งค่าชั้นสูงพยายามอย่าไอ้นี่นะอย่าหน่วงนะอย่าหน่วงไว้ส่วนการตั้งค่าเสียงก็ไม่มีอะไรก็ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วก็กด stream ได้เลยครับก็มันจะขึ้นเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะแนะนำ trick นิดๆหน่อยๆนะสวัสดีครับ